สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำบารวยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับ ก็เราไปเริ่มจากการดูที่ตารางคะแนนก่อนเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเขาอยู่อันดับ4นะครับแข่ง26นัดนะครับชนะ13เสมอ7แพ้6นะครับมี46แต้มนะครับถ้าวันนี้นะครับเขาชนะนะครับเขาก็จะมี49แต้มนะครับตามเชลซีเพียงแต้มเดียวนะครับแต่ว่าเชลซีแข่งน้อยกว่านะครับ เราจะไปดูทางวัตฟอร์ดบ้างนะครับวัตฟอร์ด อยู่ที่19นะครับแข่ง25นะครับชนะ10ชนะ5นะครับเสมอ3แพ้17นะครับมี18แต้มนะครับเขาก็อยู่โซนอันตรายนะครับวัตฟอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติที่พบกันนะครับนัดล่าสุดนะครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านกดแมนยูไปถึง 4-1 นะครับแต่ว่าจาก5นัดนะครับแมนยูก็เก็บชัยไป3นะครับแพ้วัตฟอร์ด2นัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ line up นักเตะก่อนนะครับ วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับก็มาในแผน 4-3-3 เช่นกันนะครับ ก็วันนี้นะครับทั้ง2ทีมพร้อมบุกสู้กันแน่นอนนะครับ คือวัตฟอร์ดต้องการหนีโซนตกชั้นนะครับส่วนแมนยูก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ ก็ line up นักเตะวันนี้นะครับของแมนยูก็จะเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ ก็มีซานโชนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เนย์ม่าร์ย่ามาติดนะครับป็อกบ้านะครับก็มาเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับผมก็ บอกคร่าวๆนะครับก็เรามาดูทาง ราคากันบ้างนะครับถือว่าเป็นราคาที่แพงนะครับลูกครึ่งนะครับแต่ว่าแมนยูเขานะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ แต่ว่าวัตฟอร์ดก็คือต้องการแต้มนะครับ ทั้งคู่นะครับคือต้องการแต้มนะครับ ถ้าเล่นหน้าแอดแคปนะครับวันนี้นะครับก็จะออกได้2หน้านะครับก็คือแมนยูยิงไม่ขาดนะครับหรือว่าจะยิงขาดนะครับเพราะว่าแมนยูยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ หน้าที่เชียร์ง่ายที่สุดก็จะเป็นหน้าสูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับ แต่ว่าผมก็ ไม่ได้ วิเคราะห์เอาใจใครนะครับผมก็วันนี้ขออยู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับฟันธงที่ราคาลูกครึ่งนะครับลุ้นยิงขาดนะครับแต่ถ้าหน้าที่ลุ้นง่ายที่สุดจะเป็นหน้าสูงนะครับ แต่ว่าผมวิเคราะห์ให้อยู่ต่อแมนยูนะครับลูกครึ่งนะครับวันนี้นะครับน่าลุ้นนะครับ